สมัยก็สิลงวะ สิเอามองลงน้ำวะ
ลงหาปลา
ลงหาปลาเลยเนาะ ກຳລັງປີ້ງປາກັນ.
ມີໝາກແຂ້ງອັນບ້ານເຮົາໃສ່ຫຍັງຄະ?
ແຊບມາກ ເຜັດດີເນາະ. ໄດ້ຫຼາຍໂຕເຕີບ. ເດ້ ໄດ້ອີກແລ້ວ. ມີໄຂ່ແທນ ມີປີ້ງປາ
ມາເດີ ກິນເຂົ້ານຳກັນເດີ
ມີປີ້ງເປັດເດ້ ເປັນແນວແຊບໆທັງນັ້ນເລີຍ.
ມີເປັບຊີພ້ອມເດີ.
ອັນນີ້ຄືເປັບຊີເນາະ. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ຕອນນີ້ PadubDin ຢູ່ທີ່ບ້ານຫຼີເນາະ. ອັນນີ້ຂຶ້ນກັບເມືອງນ້ຳບາກໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນແຫຼະ.
ເມືອງນ້ຳບາກ ແຂວງຫຼວງພະບາງ. ມື້ນີ້ເຮົາຢູ່ກັບສົມໝາຍອີກແລ້ວ. ສະບາຍດີສົມໝາຍ. ສະບາຍດີ. ຫຼາຍຄົນຖາມຫາສົມໝາຍເນາະ ຫຼັງຈາກອອກວິດີໂອທີ່ແລ້ວຫັ້ນ. ສຳລັບວິດີໂອນີ້ຫັ້ນ PadubDin ຈະໄປກິນເຂົ້າແຄມນ້ຳກັບເອື້ອຍກັບອ້າຍເນາະ. ຈະມີອ້າຍເຂີຍ ມີອ້າຍເຂີຍສອງອ້າຍເຂີຍ ແລ້ວກໍມີເອື້ອຍສອງເອື້ອຍເນາະ. ອັນນີ້ກໍໄປນຳກັບເອື້ອຍນີ້. ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີ ເຈີກັນອີກ
ເຈີອີກແລ້ວເນາະ. ດຽວຈະພາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດ ໄປປີ້ງປາ ໄປເອົາມອງໄປເດ້. ອັນນີ້ເປັນມອງນະ ເຫັນບໍ່? ເອີຍ ກຳລັງກຽມເຄື່ອງໃສ່ລົດໄປ ແລ້ວກໍເອົາສາດເອົາຫຍັງໄປປູກິນເຂົ້າກິນນ້ຳຢູ່ແຄມນ້ຳນະ. ອ້າຍເຂີຍເຮົາກຳລັງຄິດຢູ່ວ່າຊິໃສ່ມອງແນວໃດໃຫ້ມັນໄດ້ປາ ຄິດບໍ່ອອກຕ້ອງສູບຢາໃສ່.
ໃສ່ສະໝອງໜ້ອຍໜຶ່ງຈ້ະ.
ດຽວໄປຕິດຕາມເບິ່ງບັນຍາກາດໄປກິນເຂົ້າແຄມນ້ຳກັນເນາະທຸກຄົນ. ໄປກິນເຂົ້າແຄມນ້ຳບາກ. ອັນນີ້ເປັນນ້ຳບາກ ສາຍນ້ຳບາກ. ກຳລັງຊິອອກໄປນະເດ້. ອັນນີ້ເຮືອຂອງເຮົາ ເອົາລົດໄປຄັນໜຶ່ງ ເອົາລົດໃຫຍ່ໄປຄັນໜຶ່ງ ລົດຈັກເຮົາກໍຊິເອົາໄປນຳເນາະ ໄປຈອດລົງແຄມນ້ຳພຸ້ນເລີຍ. ໂອ້ ຄັກຫຼາຍ ຄັກຫຼາຍ. <laughs>
ໄປກິນເຂົ້າແຄມນ້ຳ.
ມາເດີ ມາເດີ ໄປກິນເຂົ້າແຄມນ້ຳກັບສາວສົມໝາຍເນາະ. ສາວສົມໝາຍມີເຟສບຸກວ່າຈັ່ງໃດກະ?
ສົມໝາຍ ສາຍດາວອນ.
ສົມໝາຍ ສາຍດາວອນ. ອັນນັ້ນກໍທັກມາຫຼິ້ນນຳກໍໄດ້ເນາະ. ສົມໝາຍກໍເປີດໃຈຢູ່ວ່າຊັ້ນ. <laughs> ອັນນີ້ມາແວ່ເອົານ້ຳກ່ອນ ມາແວ່ເອົາເບຍສັກເລັກນ້ອຍເນາະ. ລືມຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງວິດີໂອນີ້ເນາະ ຢ່າລືມເບິ່ງກັນໄປເລື້ອຍໆເນາະ. ກໍປະດັບດິນບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ມີໂອກາດເຮັດວິດີໂອລັກສະນະແບບນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ເຮົາຊິລອງມາເບິ່ງກັນວ່າຈະມ່ວນຂະໜາດໃດ. ໂອ້ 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 ໂອ້. ມາຮອດແລ້ວ ມາຮອດແລ້ວ ແຄມນ້ຳ. 3-4 ມື້ຜ່ານມານີ້ຝົນຕົກນະທຸກຄົນ ກໍເລີຍເຮັດໃຫ້ອັນນ້ຳບາກນີ້ຂຸ່ນໆໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເຮົາເອົາລົດມາຈອດໄວ້ນີ້ເນາະ ແລ້ວດຽວເຮົາຊິຂົນເຄື່ອງເຂົ້າໄປໃນພຸ້ນ ໄປກິນຢູ່ໃນພຸ້ນ.
ตอนนี้แหละสองลางไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังหาบอล นั่งอยู่ว่าสินั่งอยู่บอลใดเนาะอยู่จุดใดจึงจะงามจึงจะคักนะ
โอ้เป็นไงลูกหันก้า
<laughs> ได้บอลแล้วสันบอลนี้
นักกันมา
สมัยก็สิลงวะจะเอามองลงน้ำวะ
ลงโอ้ลงหาปลาโอ้
ลงหาปลาเลยเนาะ
เออ มาเด้อไปหาปลานะ
มาเด้อมาเด้อเนาะกินข้าวน้ำกัน สิลงวังนี่เลยบ่ไอ้เคย ลงวังนี่บ่
หวังนี่แหละ
บ่แม่นเป็นวังอันนั้นวังสงวนบ่เนี่ย
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ม่วนตัวกล้องเดือนเลย
บางสงวนอยู่เทิงหั่น
โอ้ พอมีป่าอยู่บ่อยู่แถวนี้
มี
มีป่ะ
พอได้กินเลย
อ๋ออันนี้เป็นไอ้เคยอีกคนนึงเนาะ ไอ้เคยอยู่บ้านนี่แหละบ้านหลีนี่แหละ เดี๋ยวเขาจะหาป่านี่นะวังนี่เลยว่าซั่น นี่บรรยากาศสุดยอดเลย
เอามาเดี๋ยวนี้แหละ เอาที่ไทยคือ <laughs> เอาดีๆเว้ย
เอาจังได
เด็ดทับปิ่งปลา
ตอนนี้กำลังดังไฟเนาะทุกคน
จ้า
นี่เอาทานเอาเต่ามาเรียบร้อย ป่าก็มีส่วนหนึ่งแล้ว
เว้ยนะ
ป่านี้ไอ้เคยไปเอาตอนเช้าว่าป่าจากน้ำบากนี่แหละเดี๋ยวอันนี้เราไปเอาตอนเช้านี่
มีปลามีหอยพร้อม
มีปลามีหอย อันนี้ก็เอื้อยเขาอีกคนหนึ่งเด้อเลยที่ใส่หมวกนี่ บรรยากาศอยู่แคมน้ำ น้ำบาก
โอ้ลืมเอาสบู่มาอาบน้ำเดียวใช่
วันนี้ก็
มันจะเป็นหาดขึ้นไปแล้วเนาะ
จะเป็นบอลที่เขาจะกินข้าวนะ
มันหันกับ
อันนี้สมหมายกำลังถ่ายรูปอยู่
ได้แล้วติ
อยากบ่ได้ถ่ายแต่นะ
ขึ้นได้
งามนะ ลองเบิ่ง อีฟ้องไทยมันไปสั่ง
สาวลื้อ สาวลื้อนายาง
จะเป็นโน่
อยู่พี่เขาก็เอิ้นปลาคิงเหมือนบ้านเฮาอันนี้
อืมอืม
ปลาคิงอันนี้เรียกปลาน้ำเหลืองแม่นก้า
ปลาอีกเรื่อง
ปลาปีกเหลือง
อืมอยู่พี่เขาห้องปลาปีกเรื่อง
บ้านคุณเฮาเอิ้นว่าปลาน้ำเหลือง กำลังปิ้งปลากัน
ยินนั่นนี่งามเลยปลูกข้างนอก
ตอนนี้นอกจากปิ้งปลาแล้วก็จะมีซุปผักนำมาครับ อันนี้ซุปผักแบบทางใด
ผักใส่หน่อไม้ส้ม
หากก็จะเคยกินได้เนี่ย
เขาเอิ้นสุกส้ม
ซุปส้มมาสั่น สูตรของผู้ใดในสูตรของสมหมายปะ
เอาฟองเอ้ย
เอาเป็นนัวไหม
คือปิ้งปลามัน
ฟอง
สูตรของเอยฟอง
กินอะไรแค่นอก
เอาเป็นนัวไหมอืม
จริงๆที่คือกิน
น่าเซฟสุดเลยเนาะ
ส้มไม้บ่มี
สีส้ม
<laughs>
ทางนั้น
เออ อ๋อซุปผักแล้วใส่หน่อส้มเนาะ
ทางบ่มีหนำสักหน่อย
ทากวะ
อันนี้สวมหัวกา
คุณเอาปุ่น
ใส่น้ำที่ส้มไก่วะเนี่ย
บ่ถ้าใส่เตอ
ยิบนอสุบองมึง
บ่ถ้าใส่เตอน้ำนะมันหาอีค่ายน้ำ
นำแล้ว
เอ้ บ่แม่นสูตรของสมหมายนะสูตรของเอื้อยแต่ว่าสมหมายเป็นคนเฮ็ดก็น่าจะแซ่บอยู่
เป็นฝ้ายเลยมันก็เลี้ยวเนาะล่าง
ใส่ ต้นไม้ก็ได้นะ
<laughs>
จีบด้วยบ่เนี่ยนะ
เราได้มีซากเลยเจ้าเลย
ชิมพอเด้
ดูแล้ว
ถูแล้ว เป็นโนเกอร์ใช่ละ
มาสุบขันเนาะ
นำละ
จาง ดูใช่
อยากกินด้วยอันที่ไว้
ไว้มากินก่อนเฮาแล้ววะหั่น
อ่ะซีบดูเอา แซ่บอยู่อ่ะ
ลองชิมเบิ่ง
อ่ะ
โอ้มีผักกูดนำเนาะคักแท้แบบนี้
อ่า
ล่ำนะ
มีมักแข่งกันบ้านเฮาใส่แฮงค่ะ
แซ่บมาก เผ็ดดีเนาะ
แซ่บบ่
ปฏิมือแล้ว
อืมตามมาเนาะ
เนี่ยลำละลำละ
นั่นแหละ อืม ได้แล้วโอเคละ
เนี่ยผู้ที่จะลงหาป่ามาละตอนนี้ ตัดผมแล้วว่าจือเลยเนาะ ผู้ที่จะลงหาปลานะ
คือว่าที่เต้นนั่นเคยเต้นก็ได้
นี่
จะได้เอากล้องให้เรา
ปลาก็ใกล้สุกแล้ว
ได้ใช่
กว้างกว้างเหือน
ตอนนี้เราก็ซิลงไปตีมองกับไอ้เคยสองไอ้เคยนะ สามคนบ่จมตี โอ้
โดย
ย
ไปทางไหน
ไปทางลุ่ม
ว่าภาษาลื้อก็เข้าใจอยู่วะ
ฮะ
โอ้วังบักใหญ่เนาะ
เขาห้องวังเฮือนตัวนี้นะ
วังเฮือนวะ
ตะกี้เลยน้ำท่วมบ้านแล้ว เฮือนมาไล่ เฮือนอยู่นี่นะ
อ๋อ อยู่ตรงนี้มีแต่สวนมะเกี้ยงเขาเจ้าเนาะ
นั่นแหละ
เขาจะปลูกมะเกี้ยงมาไล่
แถวนี้มันแถวบ้านมันเกียงหมดล่ะ
นะ
เกียงบ้านเมืองลำบากกันลำเดียวกัน
ไปเอาพูดแล้ว ถอยออกถอยออก ไปเลยโอ้ผมเที่ยว
ไปทางนู้น
ตามนี้แหละ
โอ้ มันตีมองเนาะ อ๋อตีให้ป่าไปถึกมองวะเนี่ย โอ้
เขาเอาเลขใส่อันสุดมันบางมอนที่ได้อยู่ไหน
แม่นเหรอ
เออ
โอ้
ปิงปิงปิงเลย
น่ะ
โอ้ขนาดกี้นั่นน่ะหล่มกี้แล้วนะ
โอ้ต้องมีสูตรเนาะ
<laughs> ตุกหมด
<laughs> ตกคือแหละ โอ้
หมกครับ
มาแล้วตัวเล็ก
โอ้ได้ตัวหนึ่งแล้วนี่
โอ้สีโห
โอ้แซ่บได้ป่านี่แหละบ้านค่อยเอิ้นว่าป่าน้ำเนาะ
นั่นแหละ
ป่านี้มันจะอยู่เป็นฝูงเป็นหมู่ด้วยเนาะเอ้ได้แล้วตัวที่สอง
มันถือเป็นหมูเลย เห็นไหม มองมันสั่นนะ
ได้หลายตัวเติบ เอ้ได้อีกแล้ว
อืม
ได้หลายเติบเนี่ย ป่านี่ป่าแซ่บป่านี่ ฮะเมื่อกี้นี่ตัวนึงคือว่า
มันตักกินเหรอตี
ตัวนั้นนะ บ่เบิงตักปึ๊บออกเอ้าแม่นตักป่าแล้วเบิงบ่เห็นป่าแล้ว <laughs> อันนี้คือป่าที่เราได้แต่หอบเดียวนะ ไปบ่ถือบอนมันเดี๋ยวสิไปกินข้าวกันตอนนี้สิพายเรือกลับไปกินข้าว ตอนนี้เราเตรียมอาหารการกินแล้วเนาะเนี่ยพวกเอ้ยๆมันก็เตรียมอาหารการกินมีไข่แผ่นมี
เอามาให้เลยเอาอยู่
มาเด้อกินข้าวนำกันเด้
ปิ้งปลา มีปิ้งเป็ดเด้
อทุกคน
แต่แนวแซ่บๆทั้งนั้นเลย
มีเป๊ปซี่พร้อมนะ
อันนี้คือเป๊ปซี่เนาะเป๊ปซี่อันแบบน้ำจะออกแปลกๆหน่อยนึง <laughs> อันนี้เราก็มากันหลายคนเติบนะ 6
เด้อกินข้าวนำกันเด้อ
7 9 คนเนาะ9 คน
อ๋อกินน้ำห้องต่อกัน
มื้อนึงยังมาลาย
กับประดับดิน วันนี้สิตามมาอีกกันบ่
แม่น
เดี๋ยวมีผักมีอย่างนำ บรรยากาศสุดยอดเลยทางพุ่นก็จะมีควายนำนะ
เอาไปไหม
กันพ่อแล้วเขาได้ขาควาย
<laughs> โอเคนะเดี๋ยวเราสิกินข้าวกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ทุกคน
ลายแกกินดอก
ตีนมันหน่อยพวกเลย
ได้เบิ่งกันไปเป็นจังหวะจังหวะนะ
เขาเบาเจ็บ
ອັນນີ້เฮากลุ่มผู้หญิงเนาะกับ Padubdin ก็นั่งจิบเบียร์นั่งกินข้าวอยู่นี่ท่าเนาะ แล้วก็มีสองสามอ้ายเพิ่นเนาะสองอ้ายเขยกับหลานอีกคนนึงของ Padubdin ไปหาปลามา เออเอาเบิ่งว่าได้หลายปานใดชุดนี้ นี่ไปหาปลาก็ต้องมีอันนี้ไปน้ำเห็นบ่โอ้ได้หลายเด้นี่เห็นไหมโอ้ได้พอมาปิ้งแล้วนี่
เลยว่าเมาก็เมาเลยว่า
โอ้เมาแล้วพายเฮือไปละซื้อปินได้ปินมาโอ้หือกุนเมาหือกุนเมาไอ้พายเฮือได้หลายได้นี่
เวลาก็อะไรมันบอกเยอะมูเลยเยอะอักใส่กลางเลย
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลา6 โมงตอนแลงแล้วนะทุกคนก็เริ่มจะมืดแล้วนะ <laughs> ข้าเจ้ายังนั่งกันต่ออีกน้อยนึงเนาะสำหรับ PadubDin แล้ว PadubDin ก็ลาวง <laughs> เข้าวงอันนั้นออกมาเนาะเดี๋ยว PadubDin จะเดินทางไปที่หนองเขียวเนาะจะไปนอนที่หนองเขียวแล้วว่ามื้ออื่นท่านจะเดินทางไปที่เมืองงอยเกาต่อเนาะ ก็เลยลาเพิ่นออกมาซึ่ง PadubDin ก็บ่ได้กินเบียร์นะก็ <laughs> ให้เพิ่นม่วนกันไปก่อน แล้วก็บ่ได้กินหลายเนาะทุกคนก็กินกันจิบๆเล็กน้อยมานั่งชมบรรยากาศเขาเจ้ากำลังลงไปตกมองอีกเนาะไปไหลมองอีกก็ตอนแรกอาจจะไหลมองมาได้เขาเจ้าอาจจะมาปิ้งปลาปิ้งอย่างกินกันต่ออีกน้อยหนึ่งสำหรับ PadubDin ก็จะลาแล้วก็จะกลับไปที่หนองเขียวเนาะก็ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งคลิปนี้แล้วก็ขอขอบใจทุกคนทั้งเอื้อยอ้ายเขยเนาะที่พา PadubDin มา กินข้าวแคมน้ำมื้อนี้แล้วก็ม่วนหลายแล้วก็ปลาแซ่บแซ่บๆนะก็ไว้พบกันวิดีโอต่อไปสำหรับวิดีโอนี้ PadubDin ลาไว้แต่เพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อสบายดี